การจำลอง DNA หรือ DNA replication ก่อนที่เซลล์จะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส จะมีการจำลอง DNA เกิดขึ้นในระยะ S ของอินเทอร์เฟส ซึ่งเป็นระยะเซลล์สังเคราะห์เพิ่มอีกหนึ่งชุด ในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส เซลล์จะมีการจำลอง DNA อีกหนึ่งชุดเช่นเดียวกัน การจำลอง DNA เริ่มจากพอลินิวคลีโอไทด์สองสาย แยกออกจากกัน โดยพอลินิวคลีโอไทด์แต่ละสายทำหน้าที่เป็น DNA แม่แบบหรือ DNA template เมื่อสิ้นสุดการจำลอง DNA จะมีการเพิ่มโมเลกุลขึ้นจาก 1 โมเลกุลเป็น 2 โมเลกุล แต่ละโมเลกุลพอลินิวคลีโอไทด์สายเดิม 1 สาย และสายใหม่ 1 สาย เรียกวิธีการจำลองแบบนี้ว่ากึ่งอนุรักษ์หรือ semi-conservative replication ในการสร้าง DNA สายใหม่ จะมีการนำนิวคลีโอไทด์อิสระเข้ามาต่อปลาย 3 ไพรม์ที่ DNA กำลังสร้างอยู่ จึงเรียกเป็นการสร้าง DNA ในทิศทางจากปลาย 5 ไพรม์ไปปลาย 3 ไพรม์ แล้วนิวคลีโอไทด์ใหม่นั้นจะมีเบสคู่สมกับสาย DNA แม่แบบ ทำให้ DNA สังเคราะห์ใหม่เหมือนโมเลกุลเดิม
ในขั้นตอนการจำลอง DNA จะมีโปรตีนมากระตุ้นให้ DNA คลายตัวที่ตำแหน่งจุดเริ่มต้นของการจำลองตัวหรือ Origin of Replication ซึ่งการจำลอง DNA จะเกิดขึ้นทั้งสองทิศทาง โดยเอนไซม์เฮลิเคสจะสลายพันธะไฮโดรเจนระหว่างคู่เบส ทำให้พอลีนิวคลีโอไทด์แยกออกจากกัน พอลีนิวคลีโอไทด์แต่ละสายทำหน้าที่เป็นแม่แบบสำหรับการสังเคราะห์ DNA เมื่อ DNA ทั้งสองสายแยกออกจากกันแล้ว เอนไซม์ DNA โพลีเมอเรสสร้างพอลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่ขึ้น โดยสร้างจาก 5 ไพรม์ไป 3 ไพรม์เท่านั้น ดังนั้น DNA แม่แบบจึงต้องมีสายเป็นทิศ 3 ไพรม์ไป 5 ไพรม์ แต่ DNA แม่แบบจะมี 2 สาย คือ DNA แม่แบบสายบนมีปลาย 5 ไพรม์อยู่ทางด้านซ้าย และปลาย 3 ไพรม์อยู่ทางด้านขวา ส่วน DNA แม่แบบสายล่างมีทิศทางตรงกันข้ามกัน ดังนั้นการสังเคราะห์ DNA สายใหม่จึงแตกต่างกัน
สำหรับ DNA แม่แบบสายบน ทิศทางการสร้างพอลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่ จะมีทิศทางเดียวกันกับทิศทางการคลายเกลียวของ DNA โมเลกุลเดิม การสร้างพอลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่ เริ่มต้นโดยเอนไซม์ไพรเมสสร้าง RNA ไพรเมอร์ซึ่งเป็น RNA สายสั้น เข้ามาจับกับ DNA แม่แบบ จากนั้น DNA โพลีเมอเรสจะนำนิวคลีโอไทด์อิสระมาต่อทางด้าน 3 ไพรม์ของพอลีนิวคลีโอไทด์ที่สร้างอยู่ให้เป็นสายยาว จะได้พอลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่จาก 5 ไพรม์ไป 3 ไพรม์เป็นสายยาวต่อเนื่องกัน เรียกว่า reading strand ส่วน DNA แม่แบบสายล่างที่มีทิศทางการสร้างพอลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่สวนทางกับทิศทางการคลายเกลียวของ DNA โมเลกุลเดิม ให้ไม่สามารถสร้างพอลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่ต่อเนื่องกันเป็นสายยาวได้ แต่จะสร้างพอลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่เป็นสายสั้นๆ ในทิศทาง 5 ไพรม์ไป 3 ไพรม์ เอนไซม์ไพรเมสสร้าง RNA ไพรเมอร์จับกับ DNA แม่แบบ และ DNA โพลีเมอเรสนำนิวคลีโอไทด์อิสระเข้ามาต่อทางด้าน 3 ไพรม์ของโพลีนิวคลีโอไทด์ที่กำลังสร้างอยู่
ได้โพลีนิวคลีโอไทด์สายใหม่เป็นสายสั้นๆ การสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์สายสั้นนี้จะเกิดขึ้นซ้ำๆกัน หลังจากนั้นจะมี DNA โพลีเมอเรสอีกชนิดหนึ่งตัดส่วนที่เป็น RNA ไพรเมอร์ออก นอกจากนี้ ยังทำหน้าที่นำนิวคลีโอไทด์มาเติมแทน RNA ไพรเมอร์ที่ถูกตัดออกไป แล้วนำ DNA ไลเกสทำหน้าที่เชื่อมต่อ
โพลีนิวคลีโอไทด์ให้เป็นสายเดียวกันด้วยพันธะฟอสฟอไดเอสเตอร์ เรียกโพลีนิวคลีโอไทด์สายนี้ว่า เลกกิ้งสแตรนด์
การจำลอง DNA ทั้งสองด้านเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่ทิศทางตรงกันข้าม เมื่อสิ้นสุดกระบวนการการจำลอง DNA จะมีการเพิ่มโมเลกุลของ DNA จาก 1 โมเลกุลเป็น 2 โมเลกุล แต่ละโมเลกุลมีโพลีนิวคลีโอไทด์สายเดิม 1 สายและสายใหม่อีก 1 สาย การจำลอง DNA ยูแคริโอตจะมีจุดเริ่มต้นของการจำลองตัวมากกว่า 1 จุด โพลีนิวคลีโอไทด์สองสายจะแยกออกจากกัน
เป็นห่วงหรือเป็นลูป การจำลองทั้งสองเกิดขึ้นสองทิศทาง พร้อมกัน ในที่สุดห่วงจะมาชนกันได้ DNA ใหม่สองโมเลกุล ในแบคทีเรียจะมีการจำลอง DNA จะเริ่มที่จุดจุดหนึ่ง โพลีนิวคลีโอไทด์เป็นสองสาย จะแยกออกจากกันเป็นห่วง โดยการจำลองตัวจะเกิดขึ้นทั้งสองทิศทาง
สิ้นสุดการจำลอง จะได้ DNA สองวง การจำลอง DNA จึงเป็นกระบวนการสำคัญที่ทำให้สายพันธุกรรมสามารถเพิ่มจำนวนได้โดยมีลักษณะเหมือนเดิม